ครับสวัสดี
ค่ะหวัดดี
ค่ะ
ครับ ครับครับครับผมอืม
ค่ะหวัดดีค่ะ
คุณแม่หยังน้อค่ะนี่
อืม
โอ๊ย บ่บอกชื่อพร้อมว่าซั้น
อืม เออ
บ่บอกชื่อ อันให้ทายเห็นหน้าในอยเด้อขอ
อืม
โอ้จ้ะ
อนุญาตเลยเด้อ
ขอ ขออนุญาตคุณแม่เด้อครับเด้อ อยากให้
ค่ะ
ผู้เห็นเหตุการณ์ผู้เห็นเหตุการณ์จะได้รู้
คุณแม่เล่าประวัติให้ฟังน่ะครับ เรื่องพญานาคครับเหตุการณ์ตั้งแต่
อ๋อ
เออจะได้รู้ว่า
มีรอยพญานาคขึ้น
จ้ะ
หลักฐานเราน่ะมีจริงบ่มีจริงแท้แน่นอนจั่ง
ในบ้านเราครับอืม อ่าเป็น
มีมี
ใด
มีมีแต่ที่จริงก็ข้อยก็บ่เชื่อคือกันล่ะ
ครับ
ข้อยก็ว่าแม่นรอย
เป็น
อั่น
เป็นจั่งใดค่ะเหตุการณ์นี้เป็นจั่งใดตั้งแต่เริ่มแรกแต่
รอยรถไถ ว่ามันรอยรถไถ
พ.ศ. ใดค่ะที่ว่า
พ.ศ. 47 จ้ะ
เป็นรอยพญานาคเลยบ่ค่ะ
จ้ะ เป็นรอย
อืม
บ่รู้ว่าเป็นรอยพญานาคดอก ขึ้นทะเบียน เห็นทะเบียนว่ามันรอย อั่น รถไถ มันคล้ายคล้ายคือรอยรถไถ
อ๋อ
ผ
ครับ
ู้จั่งหนึ่งมาวิจัยก็ว่าเป็นรอย อั่น อั่น อิหยัง เต่า อิหยังจั่งซี้นะเออ
เต่าคาน
เต่า ก็เว้ากันโสกันหลายอย่างหลายแนว
อืมครับ
แต่ว่าฉันก็บ่รู้ดอก
อืม
เพราะว่าเกิดขึ้นมาบ่เคยเห็นจักเทื่อ
อืม
โอ้รอย
เออ
บ่รู้
นี่อยู่หน้าแม่เลยบ่ค่ะ
อยู่ อั่น ปลายนาจ้ะ
อยู่ปลายหน้า
อืม
จ้ะ
เลย
เพราะว่าอยู่ปลายนา
ตอนนี้ลึบไปค่ะแม่
เดี๋ยวนี้ โอ๊ย น้ำท่วมอยู่ก็สิเหลือนับแต่ปี47มันสิยังคือเก่าก็โพดซะเว้ย
โอ
ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดติ
เออ
้
ครับ แฮ่งว่าสาม
แม่นแม่นห้อยตัวนี้บ่แม่น
เออ แม่นน่ะ
ยี่สิบกว่าปีที่ผ่านไปนี่
โอ้ยกยกมาให้เบิ่งหน่อยค่ะ
แม่นอันนั้นแม่นนั่น
ยกให้ FC เพิ่นเห็นแหน่
โอ้ อันอันนี้เป็นรอยที่เห็นบ่แม่
แม่นน่ะ จ้ะ เป็นซี้ล่ะ
อยู่ไร่นา
เป็นจั่งซี้ เป็นอยู่ใน ใน ในโกนโทงใน ในโทงจ้ะ เพราะว่าเพิ่นจูบน้ำออกอะนะ
อยู่ในโพรง
ทุ่งนี่คือห้วย
คือห้วยโทงน่ะ
ห้วย
เพิ่นจูบน้ำออกแล้วเพิ่นสิเฮ็ดฝาย
เออห้วยชื่อทุ่ง
อืม
ค่ะ
เออ เพิ่นเลยขึ้นนั่นนะ
อืม
เพิ่นเลยขึ้นหั้นเลย
ครับ
บัดนี้พอดี พอดีเห็นแฟนลงไป เพิ่นก็เลยบอกมาเบิ่ง เพิ่นเลยบอกลงไปเบิ่ง
อืม
แล้วอีกรูปหนึ่งให้เพิ่นเบิ่งดูรูปถ่ายติดนี่หมายความ
อืม เพิ่นเพิ่นว่าจั่งใด
นี่
ว่าจั่งใด
เกาะแม่เพิ่น
ก็แม่นบ่อันนี้แม่นบ่รูปนี่
หือ แม่นจ้ะแม่นหมด
โอ้
รึแม่
สองรูป
หะ
เพิ่นว่าจั่งใดเกาะ
อันไหนผู้แฟ
อั่นเพิ่น เพิ่นเอิ้นกันลงไปเบิ่งติ
โอ๊ย ก็ฉันนี่ล่ะเป็นผู้โค มาโฆษณาบอกหมู่น่ะ
อ๋อ
เออ ไปเบิ่งรอยพญานาค รอยพญานาคก็ซั้นว่า
อ๋อ
บัดหมู่เพิ่นมาบัดนี้ก็เลยมา บัดนี้ได้ยินไปฮอดเด็กน้อยบ้านแอ่ ชื่อว่าบักไหนบักนั้นมันไม่มา
ครับ
มันมามันก็มี อั่น ว่าลูกชายฉันนั่นก็ลงไปนำกันก็ไปถ่ายอยู่แต่มันบ่ได้
อืม อ๋อ
ได้แต่รูปเป็น เป็นจั่งซี้ แต่ถ่ายที่ได้เป็นหัวเป็นอันนั้นนั่น
อ๋อครับ
บักใดมันเป็นผู้ไปถ่าย มันสิเป็นถ้ำโกนเข้าไปจักหน่อยหม้องหั้นน้ำมันสิบุ้นขึ้น
อ๋อมีถ้ำ มีถ้ำพร้อมติแม่
เออ มันสิเป็นถ้ำน้อยน้อยดอกโกนเข้าไป
โอ้เป็นตาอยากไปแท้
บัดนี้มันสิบุ้นขึ้นในหน้าน้ำมัน
เออ ๆ ๆ
มันก็เลยไป เพราะว่ารอยมันสิออกจากหั้นเดะ
ครับครับผม
บัดนี้มันก็เลยไปถ่ายหม้องหั้น
อืม
มันเลยได้ ได้แล้วมันก็ไป
อืม
ก็ขอเลขถือกันบ่ค่ะอยู่หั่น
ได้ ฮ้วย หมวยผู้ใดก็ได้โหมเห แต่ว่าข้อยซวยข้อยน่ะ
โอ้ แม่บ่ได้นำเขา
เออ ซวยหยัง อื้อ รอยใหญ่ใหญ่จั่งซี้เอามาต้มคือสิได้ มาแกล้มเหล้าคือสิได้มื้อหนึ่งสองมื้อหนึ่งเนาะว่าซั้น
โอ้
เออ
บัดนี้ฉันก็บ่ได้ไปซวยพลอยซวยนำมัน
เออ
เออ
ก็สิซวยหยังติ เพราะว่าสิเอารถไถเข้าไปไว้ในบ้านใหญ่บ้าน
ครับ
อั่น อั่น สมสนุก
เออ
เอารถเข้ามามาจอดไว้
ค่ะ
เอา อั่น อั่น ยามมื้อแลงประมาณหกโมงนั่นล่ะ เอารถสิเข้าไปไว้น่ะ เพราะตู้เลิกงานแล้ว
ค่ะ
อืม
มาบัดนี้สิเอารถเข้าไปไว้ ไปส่งน้องชาย
ครับเอ
ไปส่ง
อ ครับ
กูสิสอนมันมันปากบ่ดีว่าซั่น
เออ
โอ้ยไปเคลียร์ให้ขาน้อยเสียเงินบ่ดีปานใดแล้วว่ะ
โอ
เออ
ขาน้อยเสียเงินตั้งว่าแสนกว่าบาทแสนสี่แสนห้าพุ่นน่ะ
้ อันนี้
อืม
อันนี้คือภาพถ่ายตั้งแต่ปี 47 แม่นบ่ค่ะ
จ้าจ้าปีสี่เจ็ด
ที่
อืม
รอยพญานาคขึ้นนาแม่ อยู่ในห้วยแม่นบ่
จ้า อยู่ในห้วยโทงจ้า
ห้วยโท่ง คือว่าห้วยนั่นติดนาแม่
จ้าเพิ่นเฮ็ด จ้าเพิ่นเฮ็ด
อุ๊ย ยกมาให้เบิ่งแหน่แม่
อยู่ปลายนาได้โลด
คือชัดเจนดีแท้เนาะ
จ้าอยู่ปลายนา
ป๊าด คนบ่ไปหุ้มบักหลายพู้นบ่ค่ะ ปี 47
โอ้ย
คนไปหลายปานใดแม่
ขายขายน้ำโคกอันอันโจกละอันห้าบาทตะกี้เนาะโอ้ย
ครับ
เออ
ซื้อว่าแต่ได้ขายได้เงินตั้งว่าหลาย
เฮียกันปานงานทุ่งหั้นแหล้ว
อ๋อ
บาทนี้หมูแต่ไส้ลูกไส้ก็ขี่ไปห้าบาทกลับมาห้าบาท
ครับ
เออซ้ำนี่ก็ไปเถอะเนาะ
โอ้ดังเอา
อา
อ่า
ง่าย ๆ ว่าดังระเบิดเลย
โอ้ดังระเบิดเถิดเทิง
ปีนั้น
อืม
แต่ว่าเขาเฮ็ดบ่ถือซื่อๆมันเลยดับ
ป๊าด
โอ้
เพิ่นบอกว่าถ้าได้ตังค์แล้วให้มาสร้างมาในในในวัดนี่
ค่ะ
ครับ
โอ
บัดนี้คนที่มาส่งตะกี้บ่มีส่ง
้
อืม
ตะกี้ไทบ้านบ่ทันมีผู้ใดเป็นนั่นไทบ้านอื่นมาส่ง
ครับ อืม
อืม
ได้เงินแล้วเราเอาใส่กระเป๋าเจ้าของไปเฮ็ดแนวใหม่
ครับ โอ
บ่ให้
้
อืม
ทางวัด
บ่สร้างวัด
อืม
เพิ่นก็เลยให้ดับเลย
โอ้แต่กี้นี่เอาว่า
อ๋อ
อา
ดังเลย เลขนี่เข้าทุกงวด
โอ้คุณน่ะคนทิ้งลูก
จ้า
อื
เข้าทุกงวด
ลูกน่ะคน
ม
อืม
ขาว
เพราะว่าบ่เฮ็ดบ่สร้าง เพิ่นให้มาเฮ็ดมาสร้างเพิ่นบอกว่าเพิ่นขึ้นมาเพิ่นสิพาเฮ็ดพาสร้าง
ครับ อืม อืม
คันใดก็ให้แบ่งเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้ว่าให้เอาเบิด
ครับ
ส่งคงส่งผู้นั้นเพิ่นเอาเบิด ได้เท่าใดเพิ่น
อืม
อืม
เอาเบิด เอากระเป๋าเฮ็ดตั้งแต่กระเป๋าอันอันอันนั้นน่ะ
อืม อืม
อืม
อันพายน่ะ สีขาวๆผู้ใดก็ทีมใส่ทีมใส่ผู้ละ20ผู้ละ500ผู้ละฮอดมีไปเบิด
เออ
อืม
เออ
บัดนี้
ได้เงินมือหนึ่งมือหนึ่งบ่แม่นน้อยๆแสนนะ
ได้เงินมาแล้วรถพายหนีอาดลาด
เออ
มื้อหน้ามาก็มาเฮ็ดคือเก่า
เออ
บัดนี้ไทบ้านเพิ่นเลยบ่ให้ส่งบ่ให้ส่งก็ไปลักเฮ็ดอยู่ทางออกอยู่นอกวัดพู้นบัดนี้
อืม ครับ
อาปีปีมันขึ้นคักๆน่ะ
อืม
งวดนี้แม่มักตัวใดคะนี่
อืม
โอ๊ยเนี่ยบอกว่าคนบ่เล่นเลขก็สิเอานำผู้เพิ่นเอานำออกอยู่นี่มันนี้
เออ
จุดได้มื้อนี้ตั่ว
อือฮึ
แม่มักตัวใดส่วนตัว
เออ โอ้เพิ่นมักก็ติ
อืม
มักก็สิมักโตเพิ่นเอาให้มื้อนี้ตั่ว
ตัวใดล่ะแม่
เอาก็12ก็ตั่วเพิ่นให้มื้อนี้เนาะ
ติ
สิบสอง
เออ
อืม
เพิ่นให้มื้อนี้ 12ก็สิเอา 12ตั่วมัก12นำเพิ่นตั่วเรา
อื ม งามอยู่เดะเนาะแม่เนาะ
ครับ
ไม่งามแหล้วเนาะ
เลขงาม
เป็นจักแต้มแหน่
อืม
ฮะ
อืม
เอา12 13ก็ว่าไปตั่ว
เออ
สิไปซื้อตตรงเป๊ะคักได้ไหมเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม แล้วแต่ผู้มักเนาะแม่
โอ้เจอเจอเจ้าของนาค่ะมื้อนี้
อืม
อืม
โชคดีแรง
อืม
ขออนุญาต
แต่ว่ามันแม่นั่น
เอ้าเพิ่นก็เอิ้น
สัมภาษณ์เด้อ
อยู่
แล้วเด้มันสำเร็จสิอย่างก็
เออ
นั่น
เจอสิอย่างตัวเนาะ
เออสำเร็จเนาะ
เออ
มื้อนี้ข้อยอยากเว้าเด้ซุมื้อข้อยบ่อยากเว้า ผู้ใดถามข้อยข้อยก็ว่าโอ๊ย
เออ
โยม
บ่
เออ
โยมเบิกทรัพย์เอารูปหลังคาให้เพิ่นอธิบายแหน่
รู้เรื่องดอกข้อยหนีโลด
อืม
อ๋อ รูปหลังคา
รูปหลังคาซุมไม่ออกเพิ่นมาอั่นมาจังหัน ลงไปเพิ่นก็ว่าอยู่วัดก็มีห้อยเดียวกันแบบนี้จังซี้นะ
อื
บัดนี้มันลงบ่ลงขางเนี่ยเนาะข้อยน้อยเอาข้อยน้อยเอาพุ่นน่ะขนคิงข้อยก็ลุกมาข้อย
นี่แม่นบ่รูปนี้แม่นบ่
เออเออแม่นแล้วมันลงข้างมันลงมันลงข้างทางหลังหลังคา
เออ
บัดนี้กกจิกกกจิกใบจิกตาย
เออ
บัดนี้เพิ่นก็ว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยคันนาคมันลงมานี่ ใบจิกนี่มันสิตายเลยเพิ่นนี่มันสิเป็นห้อยคือจั่งห้อยหยดเทื่อเนี่ยเนี่ยแม่ข้อยก็เลยเอาไป
อืม อืม
เด็ดเอาไปไปไปบูชา
เออ
เอาไปสามใบ ก็ก็สิได้ไปเสียเงินให้บักอันนี้เนี่ย
แต่หันมาให้เบิ่งแหน่แม่อันแม่ยกให้เบิ่งแหน่อัน
เออ ก็
บ่ขอเพิ่น
นี่บ่ขึ้นหลังคาตัวนี้บ่
เออบ่ขอเพิ่นเพิ่นก็บอกว่า
ป๊า
บ่
ด
บ่ต้องเอาไป
อ๋อ
คันเฮาเอาไปเฮาก็ต้องขอบ่ขอเด้
ขึ้นหลังคาวัด อยู่ไกล
เพิ่นพา
เออ
คักเนาะ
เด็ดเอาเพราะตู้โฮงก็เอาข้อยก็เอา
เออ
อืม
เอาไปนำกันน่ะ
อืม
ได้เอาคืนมาส่ง
บ่
อ๋อ เป็นจั่งใดแม่เขาได้มาส่ง
ปีใดปีใดปีเดียวกันบ่
อ้าว มันได้เสียเงินแล้วเพิ่นว่าคันเอาโดนไปแฮ่งสิคักเด้อนั่นเรือนเจ้า
เพิ่นบ่ให้
อ๋อ
แฮ่งสิฮ้อนสิหน
อ๋อ
ก็เอาคืนมาส่งเพิ่นตั่ว
ปีใดปีใดปีปีเดียวกันอยู่บ่
อืม
ก็ปีเดียวหั้นแหล้วก็ปีเดียวหั้นแล้ว มันก็ดังอยู่ปีเดียวหั้นแล้ว
อาบาดนี้เอาเอาภาพภาพที่ถ่ายถ่ายติดน่ะให้เพิ่นอธิบายเบิ่งดูมันเป็นจังได
สิบสอง
ยกเบิกทรัพย์
อืม
อืม
ให้เพิ่นให้เพิ่นอธิบายให้เบิดโลดในในอธิบายแล้ว
อืม
มันจังสิ
วันนี้อยากอยากพูดนะแม่เนาะ
เออ เออจังสิเป็นเป็นหลักฐาน
อืม เอาซุมื้อซุมื้อเจ้าเห็นหมู่เจ้ามาหมู่ข่อยย่างหนีก้อยๆ
เออ
เออเอาโชว์แหน่
เออ
มื้อนี้ข่อยอยากเว้าข่อยข่อยเว้าซะ
โชว์แหน่
เออ
อืม
เออนี่ล่ะ
เอาโชว์
หัน
บักในมันถ่ายติดเนี่ยเนี่ย
หันมาเบิ่งแหน่
มันถ่าย
อ๋อ
โอ้
ติดเนี่ย
ครับผม
งามคัก
นี่ล่ะเออถ่ายอยู่หม้องบ่อขึ้นน่ะมันติดแต่ลูกข่อยถ่ายคือกันบ่ติด
อืม อ๋อ โอ้นี่ อันนี้ถ่ายถ่ายอยู่หม้องปากถ้ำบ่แม่นี่
มีแต่ห้อย จ้า นี่ล่ะ
โอ
มัน้ถ่ายอยู่อะมันสิเป็น
บักอันนั้นเพิ่นบอกว่ามันเป็นอดีตชาติเป็นลูกเลา
น้ำบุญ ขึ้น บุญบุญเออ
อือ
เลาก็เลยถ่ายติด
อดีตชาติเป็นอันอันอันมันอันเป็นลูกน้องเป็นผู้รับใช้เรามันลูกเราดิเออ
บ่
เป็นผู้รับใช้
อืม
เป็นผู้รับใช้เรา
บริวาร
อืม
เพิ่นก็เลยให้ติด เพิ่นเลยสิซอยลูก เพิ่นเลยสิซอย
ลูกน้องเพิ่นบริวารเพิ่น
อันอันลูกน้องเพิ่นจังซี่นะบริวารเพิ่น
อืม อืม
มันได้แล้วมันเฮ็ดไปทางบ่ดี เดี๋ยวนี้มันเป็นบ้าแล้ว
อืม โอ้
ว่า
เอออีหลีตั่ว
เออ
เราก็เว้าเล่นตลอด
แน่
ก็พอล่ะก็ถามใจก็บ่ได้ว่าเป็นบ้าดอก
เออ เป็นอีหลี เดี๋ยวนี้มันเป็นคนบ่พอ
เออ
โอ
ตะปือ้ตะบะ
การไปนำหาจริงๆข้านำหา
ครับผม
อืม
เขาก็ได้มา
อืม
อืม
โอ๊ยแต่กี้เพิ่นถ่ายไว้ได้หลายคือหยัง
เอ้าคือบ่อั่น
แล้วภาพภาพภาพไปอีกอีกภาพหนึ่งอ่ะ
คือบ่ถ่ายไว้หลายหลายแหน่ซั้น
อีกภาพหนึ่งยก.